ครับก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อในตัวอย่างที่ สามขีดเก้า นะครับ การใช้ตารางไอน้ำเพื่อกำหนดคุณสมบัตินะครับของสารทำงานนะครับ โจทย์บอกว่า จงระบุคุณสมบัติที่ขาดหายไปนะครับ แล้วก็คำอธิบายสถานะของน้ำในตารางต่อไปนี้นะครับ จุดสำคัญนะครับก็คือ หนึ่ง ชนิดของสารทำงานคือน้ำนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ตาราง คอลัมน์แรกนะครับ เป็นอุณหภูมินะครับ หน่วยเป็นองศาเซลเซียส คอลัมน์สองเป็นความดันนะครับ หน่วยเป็นกิโลปาสคาลนะครับ คอลัมน์สามเป็นค่า internal energy เป็น specific internal energy นะครับ อยู่กิโลจูลต่อกิโลกรัม แล้วก็ สี่นี้เป็น x คือคุณภาพ ไอ นะครับ สุดท้ายก็คือ phase description หรือว่าเป็นสถานะนะครับ โดยมันแบ่งเป็นข้อย่อยเป็น A B C D E นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ A กันก่อนนะครับ ข้อ A นี่ง่ายนะครับ เนื่องจากอะไร เนื่องจากเขาให้ x เท่ากับ ศูนย์จุดหก นะครับ x คือคุณภาพ I นะครับ x เนี่ยจะอยู่ระหว่าง ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ ถ้า x เป็น ศูนย์ แสดงว่าตัวนี้เป็นของเหลวอิ่มตัว หรือของเหลวอัด ถ้าเป็น หนึ่ง คือ I อิ่มตัวนะครับ ฉะนั้นถ้า x อยู่ระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่ง แสดงว่าสถานะตัวนี้นะครับ เป็นของผสมอิ่มตัวแน่นอนฉะนั้นผมสามารถเติมตรงนี้ได้ว่าเป็นของผสมอิ่มตัว ทีนี้พอเป็นของผสมอิ่มตัวนะครับ เราจะย้อนมาดูที่อุณหภูมิ ถ้าเป็นของเหลวอิ่มตัว ของผสมอิ่มตัว หรือไออิ่มตัวนะครับ อุณหภูมิจะเท่ากับอุณหภูมิอิ่มตัว ที่ pressure นั้นๆ ก็คือ pressure เท่ากับ สองร้อย กิโลปาสคาลนะครับ ฉะนั้นเราก็จะไปเปิดตารางที่เป็น pressure table คือ เอ ห้า นะครับ เพื่อไปดูที่ความดัน สองร้อย กิโลปาสคาล สองร้อย กิโลปาสคาลนะครับ ใต้อุณหภูมิอิ่มตัวคือ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสองหนึ่ง นะครับ ฉะนั้นอุณหภูมิตัวนี้ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสองหนึ่ง องศาเซลเซียสนะครับ นี้ตัวสุดท้ายคือ internal energy นะครับ หรือค่า U U ก็จะหาจาก U เท่ากับ ยู เอฟ บวก X คูณ ยู เอฟ จี นะครับ แล้วก็ไปเปิดตารางต่อ ยู เอฟ นะครับ เท่ากับ สี่ร้อยสิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง ยู เอฟ จี เท่ากับ สองพันแปดสิบแปดจุดสอง นะครับ ก็แทนในสมการ อ๋อ ขออภัยครับ ผิด ผิด ผิดช่อง อ่ะ คือ ห้าร้อย ห้าร้อยสี่จุดห้าศูนย์ กับ สองพันยี่สิบสี่จุดสี่ นะครับ ฉะนั้นก็จะเท่ากับ ห้าร้อยสี่จุดห้าศูนย์ กิโลจูลต่อกิโลกรัม บวก x ก็คือ ศูนย์จุดหก คูณ ยู เอฟ จี ก็คือ สองพันยี่สิบสี่จุดหก กิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับ ได้เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้าจุดสองหก กิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับ ตอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้าจุดสองหก ก็เสร็จไปในข้อ A นะครับ ทีนี้ต่อไปคือข้อ B ข้อ B โจทย์กำหนดให้อุณหภูมิเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ U เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย เราก็จะไปเริ่มจากตารางอุณหภูมินะครับ เพราะว่าโจทย์ให้อุณหภูมิมา ก็ไปดูที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศาเซลเซียสในตาราง เอ สี่ นะครับ ทีนี้ค่า U ที่โจทย์กำหนดให้คือ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ U คือช่องนี้ หนึ่งพันหกร้อย เราพบว่านะครับ มันอยู่ระหว่าง ยู เอฟ กับ ยู จี นะครับ คือเห็นแค่นี้ก็บอกได้ว่ามันเป็นของผสมอิ่มตัวแน่นอนนะครับ แต่ว่าจะมีค่า x เท่ากับเท่าไหร่ไม่ทราบ ทีนี้พอมันเป็นของผสมอิ่มตัวนะครับ pressure นะครับ จะเท่ากับ pressure อิ่มตัว ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศา C ก็คือ สองร้อยสามสิบสองจุดสองสาม กิโลปาสคาลนะครับ ตัวนี้ก็ตอบได้เลยนะครับ ต่อไปคือค่า x แต่ก่อนจะใช้ค่า x ผมสามารถตอบได้ว่าเป็นของผสมอิ่มตัว ต่อไปค่า x นะครับ เราจะหาจากค่า u นี่แหละนะครับ เพราะว่า u เท่ากับ uf บวก x คูณ ufg นะครับ ฉะนั้น x เราก็ย้ายข้างสมการก็จะเป็น u ลบ uf หารด้วย ufg นะครับ แล้วก็แทนค่าเข้าไป u ก็คือสิ่งที่โจทย์ให้มาคือ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ลบ uf เราไปดูที่ตารางเทอร์โมไดนามิก คือ ห้าร้อยยี่สิบสี่จุดแปดสาม นะครับ ห้าร้อยยี่สิบสี่จุดแปดสาม ส่วน ufg ก็ในตารางเหมือนกันนะครับ ในตารางตรงนี้ สองพันเก้าจุดห้า นะครับ สองพันจุดห้า นะครับ ก็กดเครื่องเลขออกมาจะได้ ศูนย์จุดห้าสามห้า นะครับ ศูนย์จุดห้าสามห้า นะครับ ข้อ B ก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อไปคือข้อ C นะครับ ข้อ C ให้ความดันมาแล้วก็ค่า U นะครับ พอเขาให้ความดันเราก็ต้องไปเช็คที่ตารางความดันนะครับ แล้วก็ไปดูที่ตาราง เอ ห้า เอ ห้า ความดันที่โจทย์ให้มาก็คือ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน กิโลปาสคาล เราก็ไปหาที่ หนึ่งพัน แล้วก็ให้ค่า U เท่ากับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ เราก็ไปเช็ค U นะครับ พบว่า U มากกว่า ยู จี นะครับ แสดงว่าเป็น Superheat U ตัวนี้นะครับ มากกว่า ยู จี นั่นเป็น Superheat Steam ทีนี้พอเป็น Superheat Steam นะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือไปเปิดตาราง Superheat นะครับ Superheat จะเป็นตาราง เอ หก นะครับ ไปหาที่ความดัน หนึ่งพัน กิโลปาสคาลหรือ หนึ่ง เมกะปาสคาลนะครับ จากนั้นเราก็ไป reference หรือว่าไปอ้างอิงโดยใช้ค่า U ที่โจทย์ให้มานะครับ เพื่อที่จะไปหาว่าอุณหภูมิที่ได้ U เท่ากับเท่านี้คืออุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ จากโจทย์นะครับ U ที่ให้มาคือ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็มาดูตารางนี้นะครับ ตารางที่เป็น หนึ่ง เมกะนะครับ หนึ่ง เมกะก็คือ หนึ่งพัน กิโล ทีนี้ U คือ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ก็จะอยู่ในช่วงระหว่าง สามร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ อยู่ตรงนี้ กับ สี่ร้อย องศา C นะครับ ฉะนั้นเราจะเอาค่าตัวนี้นะครับ ไปทำการ interpolation นะครับ หาอุณหภูมิก่อนนะครับ หาอุณหภูมิ จากตาราง เอ ห้า เอ้ ไม่ใช่ เอ ห้า เอ เจ็ด เอ หก วิธีการ interpolate ก็คืออุณหภูมิตัวนี้นะครับจะเท่ากับ สามร้อยห้าสิบ บวก diff ของ U U ที่ ตัวนี้ก็คือ สอง เก้าห้าศูนย์ นะครับ ลบกับ U ของ สามร้อยสิบ คือ สองแปดเจ็ดห้าจุดห้า สองแปดเจ็ดห้าจุดเจ็ด สองแปดเจ็ดห้าจุดเจ็ด หาร เอา U ของอุณหภูมิ สี่ร้อย ก็คือ สองเก้าห้าเจ็ดจุดเก้า นะครับ สองเก้าห้าเจ็ดจุดเก้า ลบ สองแปดเจ็ดห้าจุดเจ็ด นะ คูณด้วย สี่ร้อย ลบ สามร้อยห้าสิบ องศา นะครับ เราก็จะได้อุณหภูมิออกมาเท่ากับ สามร้อยเก้าสิบห้าจุดสอง องศา C นะครับ ได้มาแล้วก็คือ สามร้อยเก้าสิบห้าจุดสอง องศา C ค่า x ไม่มีเนื่องจากเป็น superheat แล้วก็ตัวนี้เป็น ไอร้อน ยิ่งยวด นะครับ เสร็จแล้วข้อสี่ ต่อไปข้อ D นะครับ ข้อ D ให้ อุณหภูมิกับความดันมา เราก็ ไปเช็คที่ตาราง อุณหภูมินะครับ ก็คือ เจ็ดสิบห้า องศา C เป็น เอ สี่ เจ็ดสิบห้า องศา C ตรงนี้ พบว่าความดันอิ่มตัวอยู่ที่ แปด สามสิบแปดจุดห้าเก้าเจ็ด นะครับ P Z ที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบห้า องศา C นะครับ เท่ากับ สามสิบแปด จุดห้าเก้าเจ็ด กิโลปาสคาล ซึ่งพบว่า P ตัวเนี้ยนะครับ pressure ตัวเนี้ยมากกว่า P saturate นะครับ เป็น ของเหลว อัดนะครับ ของเหลวอัดนะครับ ก็ สามารถตอบตัวนี้ได้ตรง phase description เป็นของเหลวอัด X ไม่มีได้สองตัวแล้วนะครับ ทีนี้ U ของของเหลวอัดมันก็จะเท่ากับ ยู เอฟ ที่อุณหภูมินั้นๆนะครับ ที่ T เท่ากับ เจ็ดสิบห้า องศา C แล้วก็ไปเปิดตารางเดิมนะครับ หา ยู เอฟ ช่องนี้ ก็เท่ากับ สามร้อยสิบสามจุดเก้าเก้า กิโลจูลต่อกิโลกรัม อ่าเสร็จนะครับสำหรับข้อ D สามหนึ่งสามจุดเก้าเก้า ต่อไปคือข้อ E นะครับ ข้อ E ให้ pressure กับ x เท่ากับศูนย์ keyword อยู่ตรง x เท่ากับศูนย์มันคือของเหลวอิ่มตัวนะครับ เราตอบได้ก็คือ phase description ของเหลวอิ่มตัว ทีนี้พอเป็นของเหลวอิ่มตัวง่ายเลยนะครับ อุณหภูมิก็จะเท่ากับอุณหภูมิอิ่มตัวที่ pressure แปดร้อยห้าสิบ กิโลปาสคาลแล้วก็ไปเปิดตาราง pressure table นะครับ หา แปดร้อยห้าสิบ กิโลปาสคาลเพราะว่าอุณหภูมิอิ่มตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดเก้าสี่ นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดเก้าสี่ องศา C นะครับ ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดเก้าสี่ แล้ว U นะครับ U ก็จะเท่ากับ ยู เอฟ เพราะว่าเป็นของเหลวอิ่มตัวก็ใช้ตารางเดิมนะครับ ขยับคอลัมน์มาอีกนิดนึง มาดูที่ ยู เอฟ ของ Z liquid ก็คือได้ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด กิโลจูลต่อกิโลกรัม เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด อ่าก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างในข้อนี้ก็ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดี